สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดู kobelco sk หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่น สิบเอ็ด เล่นดินแข็งครับพี่น้อง เออ งานนี้ต้องใส่งัดจัดไปครับ นี่เป็นตัวท็อปเลย อ่ะ เจอดินตับมาแท้ๆอะไรพี่น้อง จะว่าหินก็ใช่นะ เป็นก้อนเลยครับ ขุดบ่อตื้นๆเนี่ยว่าเจอเลย สิบสี่ตันก็สองร้อยกิโลครับ kobelco SK หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่น สิบเอ็ด ใช้ สี่ เจ เจ เค เอส เค ศูนย์สอง ครับ อีซูซุ สี่สูบเทอร์โบ common rail intercooler ระบายความร้อนด้วยน้ำ แปดสิบเก้า พลังม้าครับ วัดรอบเครื่อง สองพัน รอบต่อนาที ปุงกี ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตร ใช้ได้ครับใช้ได้ <laughs> งัดให้ดู ดินจะเป็นดินกรอบนะครับ จะว่าแข็งก็แข็งนะ โอ้ เจอก้อนใหญ่ครับ ไฟวิบวับวิบวับอยู่ ชั่วโมงนี้ก็ จะหาดินยากนะครับ คาวาซากิ เค เจ็ด วี ครับสำหรับปั๊มไฮดรอลิก ไวแท็ก เจ็ดสิบเซน roller เจ็ดตัวครับ carrier สอง การ์ดข้างละตัว เฟรมเป็นตัว X เสริมด้วยล้อนำหรือว่าเหล็กเหล็กสองแฉกกันล้อนำอ้าเมื่อถูกใช้งานไปนานๆ แกะมาได้ประมาณสัก เจ็ดแปดเดือนได้ครับคันนี้ ล้างอย่างกิ๊กเลย รุ่นสิบเอ็ดก็ใช้อีซูซูนะครับ ถ้าเป็นรุ่นแปดใช้ มิซู ดินทำไมดิน ขุดแค่เม็ดสองเม็ดนี่แข็งเลยครับ อ่ะเซาะเข้าไป ฟันปีศาจครับ เฮีย เออ แทงเข้าไป ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตรแล้วก็เชื่อมแนวยาวครับ ถ้าเป็นแคทเป็นแนวขวาง แต่ถ้าเป็นรุ่นมาร์คเทนนะครับ ก็จะแนวขวางเหมือนกัน มันว่าเป็นเป็นหินก็ใช่นะ มันเป็นเป็นดินแข็งเป็นก้อนๆพี่น้อง ถ้า ถ้าโดนน้ำเขาจะเปื่อย เต็มเร็วครับ แต่งอย่างเท่นะ เป็นก้อนครับ เหมาะสำหรับถมที่ต่ำๆก็จะเต็มไวครับ ฟันปีศาจ สีมิลครับสีมิล หลอดไฟนั้นสี่ดวงด้วยกัน บูมอาร์มเชื่อมนอกเชื่อมในก็เสริมด้วย แผ่นเหล็ก ก็สามแฉก ในรุ่นสิบเอ็ดแล้วนะ งัดรองัดรอรอดำมา ดูสติกเกอร์น้องสติกเกอร์นะครับรุ่นสิบเอ็ดเป็นอย่างนี้ จะออกมี ออกแหลมแหลมสติกเกอร์ ข้างในก็กว้างขวางก็เก๋ง แม่ แต่งอย่างเท่แล้วเนี่ย เจาะเป็นรูตะแกรงสองข้าง เครื่องก็ สไตล์อีซูอย่างนี้ครับถ้าเป็นมิซูก็จะไปอีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวรอรถดำมาสักครู่ครับ อ่ะลุยต่อน้องรถดำมาแล้ว เจอดินแข็งดินดานก็ ก็ต้องขุดเลยพี่น้องเพราะว่าหน้าฝนนี่ ดินหายาก ส่วนใหญ่บ่อก็จะจะเต็มไปด้วยน้ำครับ ช่วงนี้ฝน ทิ้งช่วงครับ ฝนทิ้งช่วง ก็ยังทำงานได้อยู่ แต่พองัดไปก็ออกเป็นแผ่นๆนะครับ ออกเป็นแผ่นๆ งานเหมานี่ถมสระเก่านี่เต็มไวฮะ ใครที่จะเล่นรถขุด หรือว่าธุรกิจดินก็ต้องศึกษาดูดีๆพี่น้อง ไม่ใช่เรื่องง่ายทุกอาชีพก็ไม่ง่ายครับนะ ไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆ จะต้องลำบากก็ต้องเหงื่อแตกกันหน่อยแล้วพี่น้อง ต้องสู้กันสักตั้งหน่อย ไม่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทองน้องเอ้า ร้อยเจ็ดห้านะ เอ้รถดำจะไม่ วิ่งแค่ สี่คันนะ น้อยไปครับสี่คัน ทำให้รถดำต้องจอดรอ <laughs> โชเฟอร์ก็เสะรอแล้วครับ ดูเหมือนจะดินแข็ง แต่ก็ ดูเหมือนจะดินกรอบพี่น้อง อ่ะขูดรอเลย เค เจ็ด วี สี่ เจ เจ รถดำหายไปหมดเลย อากาศร้อนไหมน้อง ขอแอบร่มหน่อย <laughs> เออแกก็งัดมาธรรมดานะ อืมก็ดึงได้สบายครับ เพียงแต่ดินนั้นเป็นก้อน เออ อืม รถใหม่ครับรถใหม่แข็งแกร่งเปรี้ยเลย อือ ก็สู้ดีงั้นครับ ไปดูกันใกล้ๆเลย <laughs> สระตื้นๆนะน้อง แต่ว่าแข็งมาก ดึงรอครับดึงรอ ดึงรอดำมา มาถึงก็ตักใส่ตักใส่ ดูมันหินชัดๆ <laughs> ถ้าเอาไปใส่ ต้นไม้ไม่ได้นะพี่น้องอันนี้เอาไปถมสระเก่าก็ได้อยู่ จะเต็มใบ คนขับก็ขับนิ่มดีโอ้ขับนิ่มดีพี่น้องโอ้ รู้สึกว่าแบตเตอรี่จะหมดพี่น้อง สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ